แค่หลับตาฉันก็ยังคง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำการบวกลบเลขฐานนะครับ สำหรับโจทย์ข้อแรกนะครับ11011ฐาน2บวก10111ฐาน2นะครับ เอาบวกกันครับ ถ้ามันได้2เนี่ย ให้ใส่0แล้วทด1 3ใส่1ทด1นะครับ <coughs> 2ใส่0ทด1 0ทด1แล้วก็1 1คำตอบคือเท่านี้ครับ สำหรับข้อนี้นะครับ354บวกกับ437ฐาน8นะครับ บวกกันตัวท้ายนะครับ บวกกันได้11แล้วลบ8ก็เหลือ3มันก็ต้องทด1ข้างหน้า5บวก3เป็น8 8บวก1เป็น9 9ลบ8เหลือ1นะครับทด1ข้างหน้า4บวก3เป็น7บวก1เป็น8ก็ได้คำตอบเป็น813ฐาน8ครับ ข้อนี้นะครับเอามาลบกันนะครับฐาน8ยืมปุ๊บเหลือ0ใช่ไหมครับ ต้องบวก8ด้วย บวก8บวก8บวก8ไปเรื่อยนะครับ แล้วก็หักลบกันตามปกติ ข้อนี้ได้3475ฐาน8ครับ ส่วนสำหรับข้อนี้นะฮะ บวกลบเลขฐาน2นะครับ ถ้ายืมเนี่ยต้องบวก2นะครับ0เนี่ยปุ๊บตัดปุ๊บหมดก็ต้องใส่2อันนี้ยืมเหลือ0ก็ต้องบวก2จึงเป็น2นี่เป็น0เพราะว่า0ลบ0หมดครับ คำตอบคือ0 0 0 1 1ฐาน2ครับ สำหรับข้อนี้นะครับ มัน ฐาน16นะครับ b เนี่ย <coughs> ขออภัยครับ b เนี่ยมันติดตัวแปรไม่ได้ b คือเลข11นะครับ เมื่อ4เนี่ยถูกยืมไปก็ต้องบวกอีก16เป็น20ข้างหน้าก็เหลือ8 209นะครับ ฐาน16ครับ ข้อนี้นะฮะ ข้อนี้นะฮะ1 complement ของ11001010101ฐาน2 complement เนี่ยมันคือการกลับเลขกันนะครับจาก0เป็น1จาก1เป็น0นะฮะ ก็ได้คำตอบเป็น0 0 0 1 1 0 1 0 1 0นะครับคือคำตอบครับ ต่อไปครับ1 complement ของ1101101ฐาน2เหมือนกันครับกลับเลขกันก็ได้เป็น0010010ฐาน2ครับ ต่อไปนะครับ2 complement ของ101 10111ฐาน2ต้องหาจาก1 complement มาบวกอีก1นะครับ complement 1 complement ของ10111ก็คือ01000แล้วก็บวกอีก1ก็จะได้เป็น01001ฐาน2ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ <coughs> หวังว่าทุกคนคงได้ความรู้ในการบวกลบเลขฐานและคอมพลีเมนต์นะครับ สวัสดีครับ
เธอกับเขาเหมาะสมกันดีแล้ว